สวัสดีค่ะ ก็ได้กลับมาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าถึงตอนที่2นะคะของหนังสือเรื่องจริงอิงนิทานจากหลวงพ่อที่ท่านได้เมตตาเล่าใส่เทปคาสเซ็ตไว้ตามที่ลูกศิษย์ท่านได้ขอเอาไว้ และลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็ได้แกะเอาจากเสียงจากข้อความของหลวงพ่อที่ท่านได้บอกเอาไว้หรือเล่าเอาไว้น่ะมาใส่ในรูปแบบของเล่มหนังสือนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เบลก็ได้อ่านเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วถึงเรื่องของผีแขก ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยนะคะ ท่านก็นะอยากจะไปนอนที่กุฏิสองหลังคู่กันที่ท่านบอกว่าเงียบสงบดี แต่ไม่สามารถมีพระองค์ใดเนี่ยสามารถที่จะนอนได้นะคะ ท่านก็เลยไปขอหลวงปู่ปานค่ะ ซึ่งหลวงปู่ปานเนี่ยท่านก็ได้ห้ามแล้วว่าอย่าไปเลยคุณนะ แต่หลวงพ่อท่านก็บอกว่าอยากจะไป และหลวงปู่ปานท่านก็อนุญาต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น หลวงพ่อท่านได้เตรียมตัวที่จะขึ้นไปนอนที่กุฏิแล้วค่ะ มาติดตามกันต่อไปเลยนะคะ ในระยะต้นก็บูชาพระสวดมนต์เสร็จแล้วก็หยิบหนังสือพระวินัยบัญญัติมาอ่านเพื่อซักซ้อมความเข้าใจ ประมาณ2 ทุ่ม ปรากฏว่าที่กุฏิอีกหลังหนึ่งซึ่งไม่มีพระนอน มีเสียงคนคุยกัน จะเปรียบเทียบเสียงนี่ก็ต้องว่าหลายสิบหรือถึง100 คน เสียงคุยเพรียกไปหมด ฟังไม่ได้สับ เป็นเสียงผู้ชาย ก็หยิบเอาไฟฉายลุกออกไปจากกุฏิ มันใกล้กัน ฟังชัด ฟังถนัด พูดเสียงดังจนหนวกหูเข้าไปถึงก็ปรากฏว่ากุฏิหลังนั้นใส่กุญแจ ไปดูรอบๆก็เห็นใส่กลอนหมด ไขกุญแจเข้าไปก็ไม่มีอะไร นอกจากขี้นกที่มันเปื้อนพื้น ทีนี้ตรวจดูแล้วว่าไม่มีใครนอนแน่ก็กลับมานอนใหม่ พอหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านก็ปรากฏว่ามีเสียงคนคุยกัน ก็เลยเข้าใจว่านี่เป็นเสียงผีแน่ พอทราบว่าเป็นเสียงผีก็เลยไม่สนใจ คิดว่าแกอยากจะคุยก็เชิญคุยไปตามอัธยาศัย เมื่อผีจะคุยไม่ใช่เรื่องของคนที่จะไปยุ่งกับผี เลยนั่งอ่านหนังสือไปตามอัธยาศัยจนถึงเวลา4 ทุ่ม เมื่อถึงเวลา4 ทุ่มก็เจริญพระกรรมฐาน1 ชั่วโมง แกก็คุยของแกอยู่อย่างนั้น เมื่อถึง5 ทุ่มก็นอน นอนภาวนาหลับไป ก็เสียงผีคุยอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งหลับ แกเลิกคุยกันเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ทีนี้เวลาเจริญพระกรรมฐานมีอีกเวลาหนึ่งคือตี 2ถึงเวลา2 นาฬิกาก็เริ่มเจริญพระกรรมฐาน ทั้งนี้ตั้งนาฬิกาไว้ 1 นาฬิกาครึ่ง 1 นาฬิกา 30 นาที เมื่อนาฬิกาปลุกก็ตื่นขึ้นและเปิดหน้าต่างออกล้างหน้า คราวนี้เอาละสิ แปลกแล้วพ่อเจ้าพระคุณก็คุยกันไม่มีเสียง ไม่มีเสียงคุยไม่ทราบว่าแกไปไหนหมด แต่ว่าพอเปิดหน้าต่างออกมาเดือนหงายรอบๆกุฏิหลังนั้นเป็นดาดฟ้าคอนกรีตพอเจ้าพระคุณผีพวกนั้นโดดกันโยงเหยงโยงเหยงตึงตังโครมคลามเต็มชานไปหมดคือว่าชานคอนกรีตนะเต็มก็ยืนมองดูว่าเอนี่แกมันโดดกันทำไมมองไปมองมาเห็นทุกคนไม่มีหัว มีแต่ตัวหมายความว่ามีขามีตัวหาหัวไม่ได้ก็เลยนึกแปลกใจว่าเอ๊ะไอ้เจ้าผีไม่มีหัวนี่มาโดดอีกแล้วเคยพบมาที่วัดเลไลที่หนึ่งแล้วก็ไม่มีหัวแต่ว่าเจ้าพวกนี้ก็ไม่มีหัวมาโดดให้ดูอีกแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวอะไรเพราะว่าในเมื่อโดดก็โดดไปผีนี่เคยพบเจ้าด้วนมาแล้วก็ไม่เคยหวาดกลัวเพราะเจ้าด้วนเป็นเพื่อนที่ดีแต่เจ้าผีพวกนี้มันจะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนไม่ทราบตามใจของมันเมื่อมันโดดกันไปก็ดูมันโดดพอล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าดีแล้วก็ทำวัดสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้มันก็ไม่เลิกโดดพอถึงเวลาจวน2 นาฬิกาอีก5 นาทีถึงเวลา2 นาฬิกาก็เข้าเจริญพระกรรมฐานคราวนี้พ่อเจ้าพ่อคุณเข้ามาโดดในกุฏิก็ปล่อยมันใจดีสบายไม่รู้สึกกลัวเมื่อถึงเวลา3 นาฬิกาเลิกอ๋อขอโทษ4 นาฬิกาตอนนี้ทำเวลา2 ชั่วโมง4 นาฬิกาเลิกพวกพ่อเจ้าพระคุณก็ออกไปโดดอยู่ข้างนอกพอลืมตาแกก็หนีไปโดดข้างนอกก็ปล่อยแกเพราะไม่มีความรู้สึกกลัวเพราะคิดว่าไอ้การโดดผีอยากจะโดดก็โดดไปคนไม่เกี่ยวเมื่อเลิกแล้วก็หยิบหนังสือพระวินัยขึ้นอ่านเป็นการซักซ้อมความเข้าใจ ตอนนี้ขณะที่อ่านหนังสือรู้สึกว่าเพลียเห็นจะเป็นเพราะอำนาจของผีก็เลยเอาหนังสือวางตะเกียงก็ยังไม่ได้ดับ เอนกายลงนอนชักผ้าห่มขึ้นห่มพอห่มผ้าถึงคอก็ปรากฏว่าเจ้าผีคนหนึ่งกระโดดขึ้นมาพร้อมกับผ้าห่มขึ้นนั่งทับหน้าอกทันทีแล้วมันทำท่าจะเอามือบีบคอตอนนี้เจ้าผีคนนี้รูปร่างของมันเป็นอย่างนี้จะเล่าให้ฟังมีหัวนุ่งผ้าลอยชายเป็นผ้าขาวแต่รู้สึกว่าไม่ขาวแล้วเก่ามากแล้วผ้าอีกผืนหนึ่งห้อยคอมีผมรุงรังหน้าเสียมเสียมรูปร่างไม่โตนักลักษณะท่าทางบอกว่าเป็นแขก พอมันโดดขึ้นมาทับอกแล้วมันก็เอามือบีบคอมีผู้พูดเวลาจะไปอยู่ก็ไม่ไว้ใจอยู่แล้วคิดว่าหลังนี้คงจะมีผีดุหลวงพ่อปานจึงได้คัดค้านจึงได้นำเอาหวายสำหรับตีผีไปด้วยวางไว้ติดกับหูเลยพิงไว้ข้างขวา แล้วก็ติดกับหูเห็นว่าเอามือเข้ามาจะจับคอบีบก็เลยจะเอาหวายไปตีมัน มันก็เลยเอาแขนซ้ายกดทับแขนขวาของผู้พูดไว้ไม่ให้หยิบ ก็เลยจะเอามือซ้ายหยิบอีกมันก็เอามือขวากดอีกเป็นอันว่าทำอะไรกันไม่ได้ถ้ามันปล่อยเมื่อไหร่ผู้พูดก็จะตีเมื่อนั้น ตอนนี้เมื่อมันไม่ปล่อยมันก็ได้แต่นั่งทับมันนั่งทับอยู่นานก็ทำท่าจะอึดอัดก็เลยนึกถึงคาถาไล่ผีขึ้นมาได้ บรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆไม่ใช่หลวงพ่อปานสอนให้คาถาบทนี้ขับผีดีคาถาบทนั้นขับผีดีก็เลยเอามาว่าเพื่อจะขับมัน เป่ามันให้มันหนีมันกลัวคาถาบทหนึ่งพอว่าไปจบแล้วก็เป่า มันก็ยิ้มเสียบอกว่าคาถานี้กูไม่กลัวว่ะ ก็เลยว่าคาถาอีกบทหนึ่งจะเป่ามันอีกพอว่าไปจบมันก็ยิ้มใหม่บอกว่า เอ๊ะคาถานี้มึงได้ครึ่งเดียวนี่หว่า คาถานี้มันมีครึ่งหนึ่งมันก็เลยว่าต่อให้จบมันว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตรงที่ผู้พูดว่าไปจบแล้วมันก็ว่าต่อไปอีกครึ่งหนึ่งจนจบมันก็เลยบอกว่า คาถาบทนี้เต็มบทเขาว่าอย่างนี้นี่เองได้ครึ่งเดียวนี่หว่า นั่นกลายเป็นโดนผีสอนให้ว่าคาถาขับผีไปแล้วก็เป็นอันว่ามันไม่กลัวคาถาขับผี อีตอนนี้หมดท่ามานอนนึกไอ้เจ้านั่นมันก็เอาสองมือกดแขนไว้ไปมันก็ไม่ไปแต่ว่ามันจะทำอะไรยิ่งกว่านั้นมันก็ทำไม่ได้ ก็เลยบอกนึกในใจว่าถ้ามันนั่งทับอยู่แบบนี้เราก็แย่เหมือนกันก็คิดไปคิดมาว่าจะจัดการกับมันยังไงมันก็มองหน้าก็เลยนึกมาในใจว่าขึ้นชื่อว่าความดีหรือความวิเศษสุดอำนาจมากที่สุดกว่าใครทั้งหมดก็คือพระพุทธเจ้าแม้แต่เทวดาและพรหมซึ่งมีอำนาจยิ่งกว่าผีก็ยังมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแสดงว่าพระพุทธเจ้ามีอานุภาพมากกว่าเทวดาและพรหมผีเพียงเท่านี้นี่มันมีศักดิ์ศรีไม่เท่าเทวดาและมันจะมีความเก่งกล้าเกินพระพุทธเจ้าได้ยังไง เมื่อนึกขึ้นมาได้ในใจแบบนี้ก็คิดถึงบารมีพระพุทธเจ้าแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ พอนึกว่าพุทโธแล้วก็เป่ามัน มันก็หกเขมรตึงนอนหงายลงกับพื้นแล้วก็วิ่งหนีไปทันทีเป็นอันทราบว่าคาถาขับผีไม่มีอะไรดีกว่าพุทโธ นี่ท่านผู้ฟังถ้าฟังแล้วก็ลองคิดด้วยนะที่พูดมานี่ก็ไม่ได้พูดให้ใครเชื่อเหมือนกันเพราะว่าเล่าให้ฟังตามที่พบเห็นมาเองทีนี้เมื่อเจ้านั่นไปแล้วก็เกิดอาการเพลียเพลียมากขึ้นก็นอนใกล้จะหลับพอจะหลับอีตอนนั้นเผลอมีเจ้าผีตัวหนึ่งรูปร่างอ้วนๆดำๆเป็นลักษณะของแขกชัดๆโดดเข้ามาทางหน้าต่างด้านหัวนอนมันเอามือจับคอพอมือมันจับคอก็เลยหันหน้าไปจะเป่ามันอีกพอดีไม่ทันเป่ามันก็หนีไปก่อน แต่ถ้าว่าอาการจับคอของมันนี่สิท่านผู้ฟังเดือดร้อนเหลือเกินเพราะอะไรเพราะว่าพอจับแล้วรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวพอมันไปแล้วก็เจ็บหมดทั้งตัววันนั้นออกเดินบิณฑบาตไม่ได้ก็เป็นเวลาเช้าตรู่ประมาณ6 โมงเช้าพอดีหรือว่าใกล้ๆกันจะว่าพอดีเป้งมันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่พระจะบิณฑบาตแล้วก็ตามปกติหลวงพ่อปานถ้ายังไม่ถึง7 โมงเช้าท่านก็ไม่ออกมานอกกุฏิแต่วันนั้นท่านเรียกอาจารย์เจิมตั้งแต่เวลา6 โมงบอกให้เปิดประตูอาจารย์เจิมซึ่งเป็นพระนอนอยู่กับท่านกุฏิเดียวกันบอกว่า เวลานี้6 โมงขอรับยังไม่ถึง7 โมง ท่านก็บอกว่าเปิดเถอะเดี๋ยวเจ้าตัวดีมันจะมาเมื่อคืนนี้มันต่อสู้กับผีมาครึ่งคืนประเดี๋ยวมันมาวันนี้มันไปบิณฑบาตไม่ได้มันเสียท่าผี อาจารย์เจิมก็เปิดประตูหลวงพ่อมานั่งอยู่หน้ากุฏิตรงที่รับแขกเรียกว่ารับแขกย่อยหรือว่ารับแขกพระสำหรับผู้พูดเองเมื่อเจ้าผีตัวนั้นไปแล้วเวลาสางๆเดินไปบิณฑบาตไม่ได้นี่ก็ไปหาหลวงพ่อให้ท่านช่วยแก้ไขอาการปวดตามร่างกายเวลาเดินไปรู้สึกว่าซองแซงเต็มทีมันปวดไปหมดทั้งตัว พอเข้าไปถึงหน้ากุฏิท่านท่านยกมือขึ้นป้องท่านถามว่า ยังไงพ่อตัวดีเมื่อคืนนี้รบกันใหญ่หรือ นี่ท่านนอนอยู่ที่กุฏิของท่านทำไมท่านทราบก็เลยกราบลงไปบอกว่า รบกันใหญ่ขอรับ ท่านก็เลยบอกว่า ฉันบอกแล้วยังไงล่ะว่าไอ้กุฏิหลังนั้นน่ะมันมีความร้ายแรงยิ่งกว่าป่าช้าเธออยู่ในป่าช้าน่ะดีแล้วไม่มีอันตราย ก็เลยกราบเรียนท่านว่า กระผมเห็นว่าเป็นที่สงัดดีแล้วก็ใกล้กับเพื่อนจะไปจะมาก็สะดวกก็เลยเอาเป็นที่อาศัยแต่ไม่ทราบว่าจะมีความร้ายแรงอย่างนี้ ท่านก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็บอกว่ากราบเรียนท่านว่ามันปวดทั้งตัวขอรับ ท่านก็บอกว่าเอ้าก้มหัวมา ก็เลยก้มศีรษะเข้าไปเมื่อก้มเข้าไปแล้วท่านเอามือจับศีรษะแล้วก็เป่า3 ครั้งอาการปวดทั้งหมดปรากฏว่าหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ต่อมาท่านก็ถามว่า จะไปอีกไหมล่ะจะไปอยู่อีกไหม ก็บอกว่าไปขอรับ ท่านถามว่าไม่เข็ดหรือมันยังไม่เลิกนะมันมาบอกฉันว่าจะอาละวาดตลอดเวลา3 เดือนภายในพรรษานี้ ความจริงวันที่ไปนั่นตรงกับวันเข้าพรรษาพอดีเมื่อท่านบอกว่าอย่างนั้นก็เลยบอกว่า ดีแล้วนี่ขอรับ เขาบอกว่าเขาจะอาละวาด ผมก็อยากจะใช้ความอดทนต่อสู้กับความยากลำบากเพื่อรักษากำลังจิต เพราะว่าเวลาจะตายก็ทราบไม่ได้ว่าจะมีอาการตายแบบไหน เวลาจะตายถ้ามีใครกวนแบบนี้ ถ้าไม่ทดสอบกันก่อน สติสัมปชัญญะก็คงจะไม่ดี จะเกิดความหวาดหวั่น เมื่อเกิดความหวาดหวั่นขึ้นแล้วก็จะคุมอารมณ์ไว้ไม่ได้ อารมณ์ที่จะรักษากุศลจิตก็จะไม่เกิด ดีไม่ดีก็จะไปอบายภูมิ ท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า ตามใจแก ตามใจ เมื่อตัดสินใจได้อย่างนั้นก็ดี ตามใจเถอะ ไม่ว่าอะไร แต่ก็อย่าลืมนะ เขาว่าเขาจะจัดการกับแก 90 วันใน 3 เดือนนี่ เขาจะไม่ยอมลด ก็เลยกราบเรียนท่านว่า ตามใจเขา นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าพ่อเจ้าพระคุณแสดงเดชทุกวัน ไอการแสดงเดชตอนหลังนี่ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่หนักเบากว่านั้นมาก เพราะเข้าไม่ถึงตัว ก็ไม่อยากจะพูดให้ฟัง พูดให้ฟังก็รู้สึกว่าแต่อย่างนั้นแหละ ลดมันต่ำไป แล้วมาจนกระทั่งปลายพรรษา จวนจะออกพรรษา แม้แต่พระเพื่อนๆจะขึ้นไปคุยก็ไม่ได้ บางคราวแกไม่แสดงให้ผู้พูดเห็น แต่ว่าแสดงให้พระอื่นเห็น มีหลายครั้ง มีพระขึ้นไปนอนบนเตียง แกก็มายืนส่องหน้า พระบอกว่าหน้าใหญ่เหมือนกระด้งพระพวกนั้นโดดลงมาทนไม่ไหว อีกคราวหนึ่งพระนอนด้วย ก็ปรากฏว่ามีตุ๊กแกตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปในสบงของแก นั่งกันอยู่3องค์ เห็นวิ่งนูนตามลำขา ทีนี้ทุกองค์ก็พยายามจะช่วยกันจับตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่พอไล่ไปไล่มาก็หล่นลงมาที่เสื่อ หล่นมาที่เสื่อทั้งๆที่ตะเกียงสว่างๆ หน้าต่างก็ปิด ตุ๊กแกนี่วิ่งไปทางไหนไม่ได้ นอกจากจะขึ้นฝาก็ไม่มี พอหล่นลงไปแล้ว ปรากฏว่าพอเจ้าประคุณตุ๊กแก แกลงไปอยู่ใต้เสื่อวิ่งนูนไปนูนมา ก็ช่วยกันกดเสื่อไว้ แล้วตะปบให้เข้ามาใกล้ ในที่สุดก็หาตุ๊กแกไม่ได้ พระพวกนั้นก็เป็นอันว่าไม่อยากขึ้นไปอีก ในเมื่อเวลาออกพรรษาแล้ว วันหนึ่งตื่นขึ้นเวลาตีสี่ ได้ยินเสียงคนคุยกันที่หน้าต่าง เป็นเสียงผู้ชาย เสียงใหญ่มาก เสียงคนหนึ่งบอกว่า เฮ้ย นี่มันตีสี่แล้วเว้ย กูจะกลับแล้วนะ แล้วเสียงอีกคนก็บอกว่า กูก็จะกลับแล้วเหมือนกันว่ะ แต่ว่าพระเพื่อนกูนี่ยังไง วันนี้ตื่นสายไปนี่ เขาเคยลุกตีสองนะ นี่ตีสี่แล้วทำไมถึงยังไม่ตื่น ความจริงน่ะตื่นแล้ว เพิ่งตื่นเวลานั้นแหละ เขาก็บอกว่า เอ้า ไปก็ไป เดี๋ยวกูจะปลุกพระเพื่อนกูก่อน แล้วเขาก็ทุบประตูปังปังปัง เรียกว่า เพื่อนเพื่อนลุกเถอะนี่มันตี 4แล้วนะไม่ใช่ตี 2ลุกเถอะเจริญกรรมฐานประเดี๋ยวมันจะสว่างเสีย พอได้ยินเสียงบันไดมันอยู่อีกแถบหนึ่งเลยคว้าไฟฉายมายืนดักที่บันไดคอยฉายดูใครเป็นคนเรียกทางมันมีทางลงทางเดียวพอฉายไฟฉายกลาดอยู่ข้างบนเสียงที่ศาลาดังตึงก็ทราบว่าเขาลงไปข้างล่างแล้วเลยวิ่งตามลงไปเอาไฟฉายฉายกลาดเสียงหัวเราะดังลั่นเขาว่ายังไงทราบไหมเขาบอกว่า เอาไฟฉายฉายผีมันจะเห็นผีได้ยังไงพ่อคุณ เสียงหัวเราะกัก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 แล้วก็หายไป นี่เป็นอันว่าเรื่องผีแขกหมดยุคกันตอนนี้นะตอนหลังสุดตอนจะออกพรรษาแล้วแทนที่จะเป็นศัตรูกับเป็นมิตรแต่ว่าในการบางคราวถ้ามีความต้องการจะตื่นเวลาไหนหรือว่าใครเขาจะไปจะมาสั่งเขาว่าถ้าใครจะไปแล้วก็บอกให้รู้ด้วยนะถ้าต้องการตื่นเวลาไหนแล้วก็สั่งเขาไว้เขาก็จะปลุกเวลาตามนั้นถ้าถึงเวลาแกจะมายืนอยู่ตรงปลายเตียงแล้วก็ปลุกว่าเพื่อนๆถึงเวลาแล้วเท่านั้นเท่านี้แล้วหรือว่าเวลาแขกไปใครมาแกจะบอกตี 2หรือตี 4เวลาตื่นใหม่ๆแกจะบอกว่าตื่นเช้าวันนี้จะมีคนมาจะมีคนมาหาเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามจะเป็นพระฆราวาสก็ตามแกจะคอยบอกข่าวแล้วก็มีอยู่คราวหนึ่งหลวงพ่อปานสร้างเขื่อนหน้าวัดตอนนั้นหลวงพ่อปานท่านเอาซุงไม้สักมาจอดไว้แพหนึ่งก็เกรงว่าพวกขโมยขี้ยาจะมาลักซุงไปขายก็เลยให้พระอยู่ยามแต่ความจริงหลวงพ่อปานไม่ได้สั่งอยู่ยามมติของท่านมีแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าใครขโมยของสงฆ์ไปแล้วก็ลงนรกแล้วท่านก็ซื้อให้ใหม่เป็นการชำระหนี้สงฆ์ท่านบอกว่าเราทำได้บุญสองหน แต่ความจริงท่านขี้คลานที่จะใช้พระ คือว่าพระน่ะตอนกลางวันเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วตอนนี้เมื่อเขาอยากขโมยก็เป็นเรื่องของเขาสำหรับอาจารย์เจิมไม่อย่างนั้นเห็นว่าหลวงพ่อไม่สั่งก็สั่งงานเสียเองผัดเปลี่ยนกันอยู่ยามรักษาซุงอีกวันหนึ่งก็เป็นเวรของผู้พูดมีด้วยกันสององค์คือเวรละสององค์เป็นเวรของผู้พูด พระทุกองค์เวลาเขาจะเฝ้าเขาก็ไปเดินหรือไปนั่งอยู่หน้าเขื่อนหน้าท่าเพราะเห็นซุงได้ถนัดอยู่กันคนละ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงต่อ2 องค์ ตอนนี้วันนั้นเป็นเวลาประมาณตี 2เป็นเวรของผู้พูดผู้พูดเองก็ไม่ไปอยู่ละนอนเสียแล้วก็สั่งเพื่อนเพื่อนผีนั่นแหละบอกว่าเพื่อนนี่ถ้าขโมยมันจะมาลักซุงแล้วก็แกปลุกฉันด้วยนะฉันจะนอนทีนี้เมื่อนอนลงไปแล้วเวลาใกล้จะสว่างเห็นจะเป็นเวลาตี 3แกมายืนอยู่ที่ปลายเท้าเอามือกระตุกหัวนิ้วเท้าแล้วบอกว่า นี่ขโมยมันจะมาลักซุง แล้วก็เลยลืมตาขึ้นมา ถามว่า เวลานี้มันอยู่ที่ไหน แกก็บอกว่ามันนั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามใต้ต้นสะตือ แล้วก็สังเกตดูให้ดีนะ ลงไปแล้วไปหมอบแอบเสีย มันจะใช้ชวาคุมศีรษะ แล้วก็ว่ายข้ามมาที่ซุง ให้สังเกตผักชวา ผักชวาตามธรรมดามันลอยมาตามกระแสน้ำ มันจะลอยไปตามกระแสน้ำ แต่ไอ้ผักชวาที่ขโมยมันจะมาน่ะ เป็นกลุ่มโต มันจะลอยเฉียงเฉียงจากฝั่งโน้นเข้ามาฝั่งนี้อันนั้นแหละขโมยมันใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวมัน ถามว่า มันจะมามากไหม เขาบอกว่ามันต้องการซุงท่อนเดียว จะตัดปล่อยให้มันลอยไปตามกระแสน้ำ แล้วมันจะไปเก็บเอาท้ายน้ำโน่น เมื่อบอกแบบนั้นทราบแล้วก็ชวนพระเพื่อนกันไปหมอบคอยที่อยู่ หาอิฐที่หักครึ่งหนึ่งเอาไปกองไว้ข้างตัว ได้ไว้คนละ 4-5 ก้อน ไปคอยอยู่ประมาณ10 นาที ก็ปรากฏว่ามีผักชวาลอยมาเฉียงมาจริงๆ ลอยเฉียงมา พอเข้ามาใกล้จนจะถึงซุง มันเป็นระยะที่ขว้างได้ดีมาก ก็เอาอิฐขว้างลงไป จะขว้างให้ถูกก็เกรงว่ามันจะจมน้ำตาย ก็เลยกระซิบกับเพื่อนว่าอย่าขว้างให้ถูกเลย เอาแต่เพียงเฉียดเฉียดให้มันตกใจคิดว่ามีคนเฝ้าอยู่ มันจะได้หนีไปก็แล้วกัน เมื่อตกลงแบบนั้นเพื่อนก็ขว้างอิฐลงไปใกล้ๆพอขว้างไปแล้วก็ปรากฏว่ามันดำลงไป ไปโผล่เอากลางแม่น้ำ ผักก็ลอยไปตามกระแสน้ำไม่ลอยเฉียง เมื่อมันว่ายไปถึงชายหาดฝั่งตรงกันข้ามก็เดินได้ ไอ้เจ้านั่นปากไม่ดีก็ร้องด่ามาว่า ไอ้จุดจุดจุดแม่ เอาอิฐขว้างได้นี่หว่า ถ้ามึงเก่งจริงข้ามมาฝั่งนี้สิโว้ย นี่แกคิดว่าข้ามไปไม่ได้แล้วทำอะไรแกไม่ได้ความจริงแม่น้ำหน้าวัดบางนมโคไม่กว้างนัก ขว้างอิฐถึงสบายๆ เพราะเคยซ้อมขว้าง เพื่อนก็เลยคว้าอิฐขว้างพับลงไปให้ โดนกลางหลังพอดี เพราะเจ้าพระคุณวิ่งซวนไปเกือบจะล้ม ผู้พูดเห็นว่าแกจะล้มไม่สบาย ก็เลยขว้างไปอีกก้อนหนึ่ง ซ้ำเข้าข้างสีข้างด้านขวา อีกคราวนี้ได้ผล แกวิ่งถลาไปนอนฟุบอยู่บนหาดทราย จะขว้างหัวอีกสักทีก็เกรงว่าศีรษะจะแตก จะมีโทษใหญ่จึงได้เอาเรือข้ามไปแล้วก็จับเอามา หามเอาเข้ามาบนวัด เอามามัดไว้ที่ศาลาหน้าวัด พอตอนเช้าก็รายงานให้หลวงพ่อปานทราบ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มา ไปตามตำรวจนายอำเภอมา มาสอบสวนแก แกก็สารภาพว่าแกจะมาลักซุง เมื่อหลวงพ่อปานถามว่าจะลักซุงไปทำไม แกบอกว่าจะไปขาย ถามว่าขายทำไม ตอบว่าขายซื้อยาฝิ่นสูบ หลวงพ่อปานก็ว่า อย่าไปลงโทษมันเลยมันขโมยเพราะหิวแต่ว่าทีหลังเองอย่าขโมยต่อไปอีกนะเอาสตางค์นี่ไป10 บาทฉันให้แกไป10 บาทเอาไปซื้อยาฝิ่นสูบแต่ฉันให้คราวเดียวเท่านี้นะแกอย่ามาขออีกฉันไม่ให้ละ นี่ฉันเห็นใจแกนะว่าแกลงทุนหนาวแล้วก็ยอมเจ็บตัวแต่ว่าแกไม่ดีอยู่อย่างไปด่าพระเขานี่พระผู้นี้น่ะเขาไม่ใช่ฉันนะเพราะเขายังหนุ่มอยู่อารมณ์ความเป็นฆราวาสยังฝังอยู่มากดีนะเขาไม่ขว้างแกอีตอนที่แกมาใกล้ซุงขว้างถูกหัวแกแกจมน้ำตายนี่ควรจะขอขมาเขา เจ้านั่นรู้สึกตัวแล้วกล่าวคำขอขมามันจะขอขมาด้วยความจริงใจหรือไม่จริงใจก็ไม่ทราบนี่เป็นอานุภาพของผีแขกที่จะประกาศตนเป็นศัตรูแล้วก็กลายมาเป็นมิตรนะแต่เรื่องราวของแกยังมีมากกว่านี้อีกมากเล่าให้ฟังแค่นี้ก็แล้วกันประเดี๋ยวจะเบื่อเสียเป็นอันว่าผู้พูดนี่เชื่อเรื่องผีมีจริง เรื่องของผีแขกนะคะจริงๆแล้วโหอยากจะอ่านให้จบมากๆเลยนะคะแต่ด้วยเวลานะคะก็ เอาไว้ต่อกันในคลิปหน้าดีกว่านะคะว่าเรื่องราวของผีแขกวัดบางนมโคเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อและสนุกสนานแค่ไหนจากที่เคยกลายเป็นศัตรูกันเนี่ยกลับมาเป็นมิตรกันกับหลวงพ่อของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์เหมือนกันนะคะฉะนั้นนะคะเรื่องราวของผีแขกวัดบางนมโคเนี่ยก็ขอยกยอดออกไปเป็นในคลิปต่อไปก็แล้วกันค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องของ Wonder Belle เอาไว้นะคะเพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆเดี๋ยวได้อ่านจากหนังสือเนี่ยมีทั้งเรื่องราวที่สนุกสนานเข้มข้นและน่าติดตามเนี้ยท่านจะได้รับฟังก่อนใครเลยค่ะ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ